ทุกคนหลังจาก วันคริสต์มาสนะครับนี่คือต้นไม้ต้นคริสต์มาสมันพิเศษมากพิเศษตรงไหนพิเศษตรงที่ต้นไม้ต้นนี้เรายืมมาครับและตอนนี้เรากำลังจะเอามาส่งคืนที่สวนนะครับกำลังจะเอามาส่งคืนให้กับเจ้าของตัวจริงของเขานะฮะจริงๆเราก็อยากจะซื้อไว้เป็นของตัวเองนะแต่ว่าเดี๋ยวเก็บเงินก่อนสัก3 ปีปัญหามันคืออยู่อย่างหนึ่งคือตัวนี้ฮะ เรายังหาแง่งมันไม่เจอ <laughs> คือเราต้องส่งคืนสภาพสมบูรณ์นะครับผมก็เลย อ่ะคุณแป้นเอาให้คุณแป้นหาแล้วกันเดี๋ยวผมช่วยดูคุณแป้นสาวๆเขาต้องการต้นคริสต์มาสนี่แหละคือปัญหาอันนี้ผมจอดอยู่ในสวนนะทุกคนใครผ่านไปผ่านมานะฮะก็คือถ้าเกิดเดี๋ยวก่อนนะวันนี้วันอังคารนะครับถ้าเกิดคุณมาเดินตลาดต้นไม้นะที่จอดจะอยู่ตรงหอนาฬิกาตรงนั้นนะครับมันจะมีทางเข้ามาถ้าคุณเข้าทางประตูหนึ่งนะครับก็เข้ามาแบบนี้เลยแล้วก็วนมาตามทางแบบนี้ที่จอดก็จะเป็นแบบนี้นะเผื่อใครมาซื้อต้นไม้นะครับเผื่อใครยังไม่รู้นะแล้วคุณสามารถเดินตามซอกไปทะลุนู่นได้เลยเดี๋ยวไปทำต้นไม้ต่อจะได้ไปคืนเขาทุกคนอันนี้คือทางที่ผมเดินมาหลังจากจอดรถเสร็จนะครับก็เดินมาทางนี้นะครับแล้วก็จะเจอร้านขายเครื่องดื่มนะครับและนี่คือร้านที่ผมมาสั่งข้าวกินนะครับเพราะนี่ไอตัวที่ผมสั่งคือตัวนี้เลย กระเพราหมูกรอบนะโอ้มันน่ากรอบมากเลยนะครับ อันนี้คือร้านป้ากับลุงนะเขาก็ วันนี้วันธรรมดานะครับคุณสามารถมากินได้วันที่ขายต้นไม้นะฮะ เมนูของเขา นี่ราคาไม่แพงนะฮะถือว่าโอเคใช้ได้ที่เมนู ส่วนโต๊ะนั่งก็นะมากับป้าแป้นก็เดี๋ยวนั่งตรงนั้น เดี๋ยวนั่งกินตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปกินคาเฟ่กันนะฮะคุณไม่เบื่อร้านหน้าเหรอฮะ
ม่อนสั่งอะไร
หมูกรอบ
ไม่เบื่อหมูกรอบ
<laughs> โอเคมาแล้วว้าวมาแล้วฮะหมูกรอบผม
นี่หมูกรอบทุกอาทิตย์เลย
นี่โอเคเดี๋ยวลองชิมดูก่อนหรือว่ารสชาติของป้ากับลุงโอเคนะโครงการ20ซอย
5/1
5/1นะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมผ่านไปผ่านมานะกะเพราหมูกรอบผมน่าจะ60 บาทนะครับคุณแป้นกระเด็กมาทานกันบ่อยอ่ะเดี๋ยวขอไปกินก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวไปต่อคาเฟ่อันนี้ของคุณแป้นสั่งราดหน้ามา
จะกินหวานละ จะกินหวาน
สิ่งที่ผมไม่กินกับคุณแป้นนะครับคือเขาชอบปรุงเปรี้ยวมากคือจริงๆเขาอาจจะทำมาอร่อยแล้วนะป้าเนี่ยแต่ว่าเขาชอบปรุงเปรี้ยวนะครับผมเลยไม่ค่อยกินกับเขา
ใส่ไปนิดเดียวเอง
ไอ้นิดเดียวของคุณแป้นเนี่ยโอ้โหกินแทบไม่ได้เลย ทุกคนหลังจากกินกาแฟเอ้ยไม่ใช่ทุกคนหลังจากกินข้าวเสร็จแล้วนะก็จะมาต่อคาเฟ่ตัวนี้นะครับ ชื่อร้านเบลเน่เบลเน่อะไรเนี่ยแหละนะฮะก็เดี๋ยวมากินกันต่อที่นี่มาดูว่ามีอะไรกินบ้างแต่ผมกินกาแฟแน่นอนคือมาคาเฟ่คือมันต้องกินกาแฟแล้วก็เพิ่งเห็นนะครับว่า ด้านนี้ก็จะเป็นศูนย์อาหารอีกที่หนึ่งนะครับที่อยู่ในสวนจตุจักรนะเวลาคุณมาดูต้นไม้นะครับคุณก็สามารถมาหาของกินได้ที่นี่ของกินเยอะนะครับอันนั้นก็จะเป็นถนนเส้นที่เดินรอบสวนจตุจักรนะจ๊ะไปเดี๋ยวเข้าเขาเลยดีกว่า นี่มีของกินด้วย วันนี้สิ่งที่จะทำให้คุณอ้วนได้นี่แหละเนี่ยของกินเพียบเลยเนี่ยถ้าคุณมานะไม่ต้องกลัวว่าอดนะฮะ ราคาถือว่าโอเคเนี่ยเฮ้ยมีรถด้วยเราชอบของรถ3ชิ้น149ไอ้ตายเถอะโรบินไม่น่ากินกะเพรามาเลย ทุกคนหลังจากที่ให้คุณแว่นไปสั่งเครื่องดื่มมาประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ ของผมได้มาเป็นกาแฟนะครับ คุณแป้นก็เป็นชาเย็น แล้วก็เป็นครัวซองตัวนี้นะฮะครัวซองตัวนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ 30 กว่าบาทนะทุกคนเป็นไส้ช็อกโกแลต นะฮะ
ไม่ใช่ถั่วแดง
เออถั่วแดงนะฮะแล้วก็จะมี bun ผมก็นึกว่าจะมีไส้ด้านใน <laughs> เคี้ยวไปแล้วยังไม่มีอะไรเลย เออคือมาโดนแอร์ถ้าคุณจะทานคุณต้องเอาไป
รู้แล้วว่า
อบ เฮ้ยไปเวฟก่อนนะฮะ
มันไม่เหมือนวันนั้นที่เรากินกันอ่ะ
เออ